โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะตอนนี้เรียกว่าเรานั้นไปได้ wave จะเก้าสิบแล้วทุกคน เราก็จะได้เห็นพี่ Broken Heart นะครับ จังหวะนี้ก็เรียกว่าน่าจะชิลแหละทุกคน ชิลละมั้ง มั้ง ก็น่าจะผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะ ตอนนี้ Broken Heart มาละ เลือดแปดสิบห้าล้าน ก็รอบที่แล้วนะครับ ผมใช้เป็น hyper รอบนี้ผมเอา hyper ออกและใส่เป็น Mech Bunny แทนนะครับ ก็ยังยืมรหัสพ่ออยู่นะ เพราะรหัสพ่อเราวางได้ยี่สิบตัวแล้วนะ ก็ใกล้จะถึงเออ rank ที่สิบแล้ว ดีมากๆ ตอนนี้ผมก็หยุดเวลาไป โอเค ตอนนี้ ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยความรวดเร็ว ฮ่าๆ เพราะผม speedrun ซึ่งณตอนนี้ก็มาถึง wave ร้อยสี่แล้ว ดู auto มาโคตรยาว ผมว่า auto ไปยาวๆเลยดีกว่า หยุดเวลา last command เลย อู้ จังหวะนี้ตัดเข้ามาใน wave ร้อยสิบนะคน โอ้ toilet มากันเยอะมาก แต่เราก็ไม่คณามือนะครับทุกคน ตอนนี้ตัวละคร โอ้ หยุดเวลาเลย เพราะไม่ไหวแน่นอน ไอ้ดีเจมันหลุดไปอ่ะทุกคน ผมวนทำไงดี โอ้ แต่น่าจะไหวแหละทุกคน มาวางกอลลี่ มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว จังหวะนี้ชิวๆไป อ่า ตอนนี้บอส Mutant Pumpkin ใกล้ตายแล้ว นี่ อ๋อ มองผิดตัวทุกคนโทษ พอดีมันมี <laughs> ตัวซ้ำอ่ะ เอามาทำไมเนี่ย ตัวซ้ำอ่ะ แย่มาก อืม ก็เดี๋ยวอันนี้นะ จังหวะนี้ <laughs> ผมว่านะ น่าจะชิลไป แอตโต toilet มานะครับทุกคน โอเค แล้วก็ตายเรียบร้อยแล้ว ทุกคนได้เห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะ มั้ง มั้งนะ ใช้คำว่ามั้งนะ จังหวะนี้ชิวๆไปนะทุกคน ผมบอกเลยว่าชิว อ้าว <laughs> ก็ โอ้ มากันเยอะจริงๆ แล้วด้วยเวลาอันแป๊บเดียวก็มาถึง wave ร้อยสามสิบแล้วทุกคน จังหวะนี้บอสมาละเลือดร้อยสามร้อยยี่สิบล้าน เฮ้ๆ โอ้ โอเค บอสใกล้ตายแล้ว ก็น่าจะผ่านไปได้ชิวๆ เย้ ผ่านแล้วทุกคน wave นี้ wave ที่ผมไม่ผ่านนะครับ ในช่อง Phoom พาเพลินนะ ก็ โอ้ จะผ่านไหมวะเนี่ย ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ต้องมาดูกันว่าจะผ่านไม่ผ่าน ทุกคนคิดว่าไงอะว่าผมจะผ่านไหมก็เป็นกำลังใจด้วย จังหวะนี้ก็อิบอายและทุกคนตัวมันเลือดมันยังไม่ลดนิดเดียว ลดนิดเดียวอะทุกคน น่ากลัวมากเลยอะไอ้พวกนี้ ไปอย่ามาอันนี้เลย โอ้โห น่าจะยากทุกคนดูมันมาถึงนี่แต่มันเลือดมันยัง ลดไม่ถึงครึ่ง ผมว่าโอกาสแตกผมมันสูงมากอะ สูงขนาดไหนก็สูงโคตรโคตรอะ หวังว่าจะผ่านนะทุกคน หวังว่าจะผ่าน ผ่านเถอะทุกคน อืม ตั้งมีวิ่งอะ ไม่นะ เออ จะผ่านไหมวะเนี่ย คือผ่านเถอะ โอ้ ตอนนี้เรียกว่า โอ้ โอเคไหวไหม ไหวเหอะไหวเหอะ ไม่ไหวว่าแบบอันนี้มากเลยนะ ผ่านเถอะ เออ toilet มันหลุดมากันเยอะมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ไอแอตโตมาอีกครั้งมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคน มาละ หืม โอ้กิดกิดมากิดติดบังไหมวะเนี่ย อืม และดูจากสภาพโอกาสตายของผมคือ แทบจะเป็นร้อย โอกาสชนะผมแทบจะเป็นศูนย์นะ อืมดูจากสภาพน่าจะไม่รอดในเร็วๆนี้ น่าจะนะน่าจะไม่รอด แต่ไม่รู้อะเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงอะทุกคน จังหวะนี้โอ้กิดออกมา ผมว่านะเราเราต้องรีบไปถึงเวฟร้อยสี่สิบให้ได้ ไม่งั้นน่าจะแตก ผมว่ายังไงก็แตกอะ มันแตกอยู่แล้วล่ะแต่แค่มันจะแตกเร็วหรือเปล่า ไอเทอร์กี้มันมาอีก โอ้โห ไอเทอร์กี้อะตัวป่วน นะทุกคนเทอร์กี้คือตัวป่วน unit ที่ชอบป่วนก็ไอเทอร์กี้เนี่ยแหละ ไม่ ไม่นะ จะมาตายอย่างนี้ไม่ได้ อืม โอ้ย ไอพวก toilet โอ้ my god จะฆ่ากันตายแน่น โอ้โห เห็นอย่างนี้ก็ไม่ว่า เห็นอย่างนี้ก็ว่าไม่รอดแล้วทุกคน ดูจากสภาพ อ่ะ หยุดเวลาไป ดูดิ โอ้โอ้ มาเยอะเกินอ่ะ ทุกคนดูจากสภาพ สภาพ น่าจะตายในเร็วๆนี้ ตอนนี้ฟอสเกลิตันมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวต้องหยุดเวลานะครับ ขายไม่วิ่งหยุดเวลา เออ หยุดเวลาไป นี่เนี่ย วางไป ตัง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้ไม่ก็หยุดหยุด เออ เฮ้ยยังมีโอกาสว่ะทุกคนยังมีโอกาส Mutant Pumpkin Toilet มา ฆ่าฆ่าทิ้ง นี่แน่ ตายซะ ตายซะ ไอพวกผีปีศาจ ไม่นะ ขายไม่วิ่ง หยุดหยุดหยุด โอ้ ขาดอีกนิดนึง นิดนึง ลดเลือดมัน หยุดเวลา ไอแปดสิบกว่าวิเนี่ย มา มาเร็ว แปดสิบกว่าวิ รีบมาเร็ว หยุดอันนี้ก่อน โอ้ไม่ก็หยุดหยุดหยุด ไม่วิ่ง ทำงาน ทำงาน นั่นแหละ ไม่ ไม่นะ จะหลุดเข้าฐานแล้ว เออ เคลียร์ตัวหนึ่ง เออ ไม่ โอ้ แพ้แล้วทุกคน โห ทุกคน ไปได้แค่นี้จริงๆว่ะ ไม่เป็นไรทุกคน ก็ไว้สำหรับคลิปหน้าด้วยกัน เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ เนี่ย ถึงเวฟร้อยสี่สิบ ก็ยังดีทุกคน นี่ ก็ไปดูแป๊บหนึ่ง ติดบอร์ดไหม เห็นครั้งล่าสุดประมาณร้อย ร้อย ประมาณร้อยสี่สิบเอ็ดอะ แต่ไม่น่าติดหรอก ก็บ๊ายบายทุกคน